คือไอ้เรื่องกรรมาธิการเนี่ยล่าสุดเนี่ยทางคุณประกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒนสกุลนะครับบัญชีรายชื่อก้าวไกลแล้วก็เป็นเอ่อเป็นเข้าใจว่าเป็นส่วนของวิปของก้าวไกลด้วยคุณประกรณ์วุฒิบอกว่า
อืม
เอ่อเรื่องของการคัดสรรประธานกรรมาธิการในสัดส่วนก้าวไกลทั้งสิบเอ็ดคณะเนี่ยคือตอนนี้พรรคเพิ่งเปิดรับ พรรคเปิดรับสมัครและที่จะสนใจคนที่จะสนใจนั่งตำแหน่งประธานนะฮะซึ่งจะมีข้อสรุปช่วงสุดสัปดาห์นี้โดยสรุปก็คือเปิดรับสมัครแต่ยังเปิดเผยไม่ได้ว่ามีใครบ้าง
อ้าว
นะครับเอ่อน่าจะได้ข้อสรุป สุดสัปดาห์นี้แล้วก็พรรคยังมีเวลานะครับในการพิจารณาเนี่ยไปจนถึงวันอังคารที่สามตุลา ก็สัปดาห์หน้า นะครับแต่ว่าอันนี้คือความคืบหน้านะโดยสรุปก็คือวันนี้ยังไม่มีความชัดเจน
อืม
ในแง่ของรายชื่อแต่ทีเนี้ย มันมีข้อมูลบางส่วนนะครับมีข้อมูลบางส่วนที่ น่าจะเป็นหนึ่งคาดคะเนสองคือคงได้รับรายงานข้อมูลมาจากการพูดคุยกับคนในพรรค
อืม ครับ
ต้องบอกอย่างนี้นะแต่ไม่ได้ยืนยันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลบางส่วนพี่ถึกที่ปรากฏออกมาแล้วเนี่ยนะน่าสนใจผมเอาชื่อนี้ก่อนประธานคณะกรรมาธิการทหาร
อืม
ชื่อที่ออกมาใครรู้ไหมฮะ
ฮะ ใคร
คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศร
โอ้ก็น่าจะใช่แหละ
ซึ่งอันนี้น่าจะยืนยันแล้วด้วย
เก่งถูก
อ่า
เออคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรเป็นไงพี่ถึกชื่อนี้เหมาะสมไหม
ถูก ถูกฝังถูกฝ่าไหม
ถูกฝาถูกตัวหรือเปล่า
ถูกฝาถูกตัวครับ
อ่า
โอ้น่าจะมันนะน่าจะมัน
อ่า
โอเคประธานก็ส่วนหนึ่งผมก็สนใจตัวกรรมาธิการด้วยว่าในสัดส่วนกรรมาธิการของก้าวไกลในคณะกรรมาธิการทหารจะมีใครบ้าง
นี่ ต้องเอาคุณจิรัฏฐ์เข้าไปด้วย
เออโอ้โหก็วันนี้อภิปรายซะขนาดนี้
ถ้าเอาคุณจิรัฏฐ์เข้าไปนี่ครบเลยนะแบบ
อ่าเด้ออืม
ก็ ตัวที่เหมาะสมก็เหมาะสมนะฮะก็คุณเท้ง
คุณเท้งก็เนี่ยเป็นกรรมาธิการ
กรรมาธิการศึกษาจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณคือ
อ่าเพราะคุณเท้งเขาทำเรื่องนี้อยู่แล้ว
อ่า
อืม
ไอ้ที่ใช้ Data กับกับตัว
อ่าแกทำเรื่อง Data เรื่องอะไรพวกนี้เดี๋ยวรับรองเดี๋ยวแก
อ่า กับตัวงบประมาณ
แจกว่อนไปหมดอ่ะให้ประชาชนเปิดเผยให้ประชาชนดูอ่ะเพราะว่า มันแกสามารถที่จะทำไอ้พวกไฟล์พวกนี้ออกมาให้ให้คน
เออใช่ใช่
ใช่ใช่
อ่านง่ายๆให้คนเห็นง่ายๆอ่ะ
ตอนนั้นเหมือนเออเหมือนตอนนั้นแกไปแปลงไอ้ข้อมูลงบอะรู้สึกจะของปีผมจะไม่ได้หกห้าหรือหกสี่เนี่ยแกไปแปลงข้อมูลทั้งหมดเลยนะที่มันเยอะๆเนี่ย
เออ เออ
มาเป็นข้อมูล Data ในออนไลน์
เปิดเปิดดูได้
และทำให้ประชาชนอะสามารถค้นได้
อ่า
อืม
ค้นได้เลยโดยง่ายๆเลย
อ่า
ว่าไอ้ไอ้ไอ้งบประมาณแต่ละที่แต่ละส่วนเนี่ยมันเป็นยังไง เพิ่มตรงไหนลดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือความสามารถของเขาซึ่งเดี๋ยวเราคงจะเห็นรูปแบบนี้มากขึ้น
อืม
ก็
เออในการตรวจสอบ
อันเนี้ยตอนบิ๊กโจ๊กบอกว่าอะไรนะที่ต้องไปทำข้อมูลแล้วทำไมไม่ให้ชวนคุณเท้งไปทำ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเห็นเยอะเดี๋ยวเขาบอกตายตายทั้งกรมเลยนะเออ
เออเดี๋ยวไปหมดนะ
อันนี้ไม่ได้อันนี้เป็นอันนี้เป็นชั้นความลับฮะเดี๋ยวตายกันทั้งกรม นะมีใครอีกอ่ะคุณณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์เป็นประธานกรรมาธิการการสวัสดิการสังคมอันนี้ก็ว่าผมก็ถูกฝาถูกตัวอยู่นะ
อืม
เพราะว่าคุณ เอ่อ
คุณสุรเชษฐ์
เอ่อมีอาจารย์สุรเชษฐ์เอ่อ
วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี คุณเบญจานี่เรื่องกิจการศาลอันนี้ถูกตัว
วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเออ ไอเนี้ยมันไอเนี้ยมัน
อืม
อ่ะ
ไอเนี้ยมันคือคือชื่อคุณเบญจาแสงจันทร์เป็นประธานกรรมาธิการกิจการศาลองค์กรอิสระ
อันนี้มันเลย อืม
องค์กรอัยการรัฐวิสาหกิจองค์การมหาชนและกองทุนโอ้โห
กองทุน
เยอะมากเลยนะ
อืม
แค่เห็นองค์กรอิสระมานี่ผมก็โอ้โหแล้วเห็นหน้าคุณเบญจาโอ้โห
ครบเลย
เอากกตกันเลยไหมอะไรนะคะแนนความโปร่งใสอะ
เออร้อยได้ร้อยเต็มนะครับขอโทษเออได้
เออ
<laughs>
ไม่แน่ใจร้อยเต็มหรือสูงสุดนี่แหละ
ไม่ใช่ร้อยสูงสุด
ใช่ไหมเออ
เออกองกอง
สูงสุด
กองทัพก็ร้อยนะรู้สึกอะครั้งที่แล้วอะ
เออ เออแต่แต่
กกตคว้ารางวัลหน่วยงานโปร่งใสได้ แปดสิบเก้าจุดหนึ่งเก้า คะแนน
เออแต่มันดีนะคุณเบญจามาเป็นกรรมาธิการชุดนี้
มากที่สุดในองค์กรอิสระ
อืมกิจการศาลด้วยนะองค์กรอิสระด้วยนะรัฐวิสาหกิจด้วยนะโอ้โหต้องมีคืออำนาจของกรรมาธิการนี่คือสามารถเรียกมาคุยได้ใช่ไหม
อืม
ใช่
เรียกมาถาม
ตรวจสอบเรียกข้อมูล
เรียกมาตรวจสอบเรียกมาให้ข้อมูล
อืม
ต้อง
แต่ที่มันสุดก็คืองบประมาณนี่แหละเพราะมันดูงบได้ทุกหน่วย
อ๋อ
ใช่ใช่
อ่า
ดูการใช้งบประมาณได้ทุกหน่วยเห็นตัวเลขหมด
ได้เห็นตัวเลข อ่าโอ้ถือว่าถูกฝาถูกตัวอันนี้เป็นแค่บางส่วนท่านผู้ชมย้ำนะ
อืม ฮะ ใช่
เป็นแค่บางส่วนในในสัดส่วนของก้าวไกลที่ยังไม่ได้เปิดเผยออกมาแบบ
เออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าเขามีเวลาถึงสามตุลา
ครับ
เดี๋ยวจะมีความชัดเจนอีกทีหนึ่งแต่นี้รายชื่อที่เข้าใจว่าคงจะนิ่งในระดับหนึ่งแล้วนะฮะแล้วก็เป็นการคาดการณ์กันบางส่วนเป็นไงจะลองแสดงความเห็นหน่อยว่าชื่อที่ออกมาแบบนี้โอเคไหม
อ่า อืม
หรืออยากเห็นใครนั่งตำแหน่งประธานในในกรรมาธิการไหนของก้าวไกล
ก็มีคนบอกว่าคุณณัฐวุฒิแกน้อยใจ
ลองแสดงความเห็นมา เออ
ใช่ป่ะเออ
เออ
ใช่ใช่ใช่
แต่คุณณัฐวุฒิเป็นรองหัวหน้าพรรคไม่ใช่เหรอ
เออ ไม่เออใช่เป็นรองหัวหน้าพรรคคือ
เขาอาจจะทำด้านอื่นมันก็ต้องทำด้านอื่น
คืออย่างนี้มันมีประเด็นอยู่นิดนึงคือที่คุณณัฐวุฒิแกออกมาโพสต์ผ่าน Twitter วันก่อนลักษณะเชิงน้อยใจ
อืมแล้วก็ แล้วก็ติดต่อไม่ได้อีกเลยเนี่ยเออ
แล้วอยาก เออขอแบบจะพิจารณาตัวเองอะไรประมาณลักษณะอย่างนั้นนะนะนั่นนั่นประเด็นที่หนึ่งคนก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าไอ้ประเด็นเนี้ยมันมันเกี่ยวโยงเกี่ยวพันกับตัวกรรมาธิการหรือเปล่าที่อาจจะไม่ได้ตามที่สายงานที่ต้องการก็เป็นประเด็นนะครับทีเนี้ยพอมันมาถึงวันนี้มันก็เป็นประเด็นอีกว่าเอ๊ะการที่ก้าวไกลประกาศรายชื่อช้าเนี่ยเพราะเคลียร์กันอยู่หรือเปล่า
อืม ไม่ อืม
เคลียร์เคสคุณณัฐเอ่อคุณณัฐวุฒิหรือเปล่าซึ่งทางทางคุณประกรณ์วุฒิก็บอกไม่เกี่ยว คือแค่ว่ากระบวนการยังไม่จบนะฮะไม่ใช่เรื่องนี้อยู่แล้วส่วนว่าคุณณัฐวุฒิจะได้ตำแหน่งด้านกรรมาธิการเพิ่มเติมหรือไม่นั้นเนี่ยอันนี้ยังไม่มี
อืม ครับ
นะฮะแล้วถ้าเกิดคุณณัฐวุฒิจะสมัครเป็นประธานกรรมาธิการก็พรรคก็ให้สมัครอยู่แล้วเพราะกระบวนการยังไม่เสร็จสิ้น
เออ
อืม
เออเออ
นั่นแหละนั่นแหละ
นี่คือฝั่ง ฝั่งก้าวไกล
ก้าวไกล
นะครับ แล้วฝั่งพรรคอื่นเนี่ยก็มีรายชื่อออกมาบ้างแล้วนะ
ลองไล่ๆดู
ตำรวจไง
อ่าอย่าง ตำรวจนะเดี๋ยวนะ
ชัยชนะ
ตำรวจของประชาธิปัตย์ไงชัยชนะ
ประชาธิปัตย์
ใช่ไหม
เดชเดโช
อ่าใช่ใช่
คุณชัยชนะเดชเดโช
แล้ว
ใช่
มารับเรื่องร้อนพอดีเลย
ก็
<laughs>
เดิมรู้สึกว่าประธานกรรมเอ้ยไม่ใช่อ๋ออันนั้นอันนั้นคุณตันคุณตันเป็นรองรองประธานกรรมาธิการ
อ่า ประชาธิปัตย์เนี่ยเขาได้ตำรวจกับ
อืม
พาณิชย์การพาณิชย์และทรัพย์สินทางปัญญา
ใช่เพราะว่าที่เหลือโดยส่วนใหญ่พี่ตึกท่านผู้ชมก็คือ
คุณประมวล
ในแต่ละพรรคเนี่ยก็จะขอขอประธานกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงที่ตัวเองจัดการ
ใช่
ใช่ไหมอย่างภูมิใจไทยนี่ก็มีมีกรรมาธิการศึกษาประธานก็เป็นคุณโสพลสารัมใช่ไหมอย่างประธานกรรมาธิการกระจายอำนาจก็เป็นคุณมาริกาจิรพันธ์วานิช
คุณโสพลสารัม อืม อืม
ประธานกรรมาธิการการปกครองคุณกรวีลูก
อ่า
คุณสมศักดิ์นะคุณกรวีปริศนานันทกุล
ปริศนานันทกุล อืม
นะครับคุณสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้องก็เป็นกรรมาธิการแรงงาน
ฮะ
พลังประชารัฐมีใครอ่ะคุณปริญญาฤกษ์ลาย
ปิดประตูกันหมดเลยนะเนี่ย
อะไรนะฮะ
ฮะ
ปิดประตูกันหมดเลยนะดีจัง
อ่า
คือคือไม่รู้จะเข้าไปตรวจสอบกันยังไงเลยนะ
อ่า
กรรมาธิการการศึกษาควรจะให้คนอื่นมันก็ได้ มันจะได้ช่วยกระตุ้น
อ่า
นี่สนิทเลย
อ่า
ล็อกห้องเรียบร้อยกันหมด
คือ ไม่ไม่คือคือการศึกษาเนี่ยมันจะไม่ใช่เรื่องเอ่อมันจะไม่ถูกไปเพ่งเล็งเรื่อง เรื่องทุจริตเรื่องอะไรหรอกมันเป็นเรื่องการทัศนะเรื่องความคิดเรื่องไอเดียเพราะ
ไอเดีย
อืม
ฉะนั้นถ้ามีกรรมาธิการที่ต่างพรรคเนี่ยความจริงมันมันช่วยไอเดียได้นะ
อืม
อืม
ปัญหาเรื่องไอเดียเรื่อง
จริง
ไอ้โดยโดยสัดส่วนพี่ถึก
อะไรต่างๆ
พวกกรรมาธิการเนี่ย
ทุกพรรคมี
มันใช้คนนอกได้ไหม ไม่ได้นะต้องเป็นสสถูกไหมแต่ถ้าเป็นที่ปรึกษารู้สึกจะใช้คนนอกได้นะ
มีมีมันมีที่ปรึกษาอะไรที่
มีอยู่ใช่ไหม
ๆอืม
เป็นคนนอกด้วย
เออแต่
ใช่
เข้าใจว่าที่ปรึกษาได้ แต่ว่าตัวตัวกรรมาธิการเลยอ่ะ
ถ้าเป็นกรรมาธิการวิสามัญใช้คนนอกได้
เออ
อืม
เออเออ
จริงๆกรรมาธิการศึกษาเนี่ยเอาเข้าจริงเนี่ยถ้าให้สวยนะ ก้าวไกล เพราะว่าก้าวไกลเองต้องยอมรับว่าเรื่องของนโยบายทางการศึกษาเขาเนี่ย พูดไว้เยอะ
แม้แต่น่าจะมีอยู่แล้วมั้ง
มีไหมที่เป็นประธานอ่ะ
คืออ๋อคือประธานไม่ได้สิประธานเขาแบ่งตามโคว
มันก็จะมีตัวไปเป็นไงประธานก็
ประธานเขาเขา
ต้าไง
แบ่งไปละ
ไม่ยอมไง
ประธานเขาแบ่งตามโควต้าไงไม่ไม่ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกเพราะไม่งั้นก็คงเคลียร์กันในที่ประชุมไปแล้วแหละแต่ว่าไอในสัดส่วนกรรมาธิการเลยอ่ะอาจจะได้
เออจริงๆอยากให้ก้าวไกลได้ไง เออ เออเออ
ก้าวไกลกับเพื่อไทยไง
อาจจะมีส่วนก้าวไกลเข้าไปเออ
เพื่อไทยก็พูดเรื่องนโยบายศึกษาไว้เยอะแต่มันไปอยู่ในซอฟต์พาวเวอร์
อ่า
อืมใช่ใช่
เนี่ยก็ประมาณนี้นะในในสัดส่วนกรรมาธิการนะครับเดี๋ยวรอก้าวไกลเขาเคาะอีกทีว่าท้ายที่สุดสิบเอ็ดคณะที่เขาได้เนี่ย เบ็ดเสร็จรายชื่อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์จะมีใครบ้างเออเน็ตหรือยัง
ใครเป็นใครเน็ตหรือยังเพราะชื่อนี้ยังไม่เน็ตนะต้องบอกอย่างนั้นนะครับ
ใช่ยังไม่เน็ตยังไม่เน็ต
ก้าวไกลก็มันก็เป็นประเพณีแบบนั้นแหละฮะคือ
อืม
เอ่อมันก็จะมีการ เอ่อ แกนนำพรรคมันต้องเสนอชื่อ คนที่คิดว่าตัวเองคิดว่าเหมาะสมแต่คนมันก็จะมีบางชุดที่บางคนก็ยังคิดว่าตัวเองอยากทำก็ต้องเถียงกัน
อืม
ใช่ก็ต้องเถียงกัน
อืม
มันจะเป็นแบบนั้นมันจะมีเถียงกันแล้วก็จะมีแบบเอ่อทั้งนั่งคุยทั้งลงมติทั้งอะไรนะโอ้โห
ถูก อืมกว่าจะได้นะเออพรรคอื่นเคาะเสร็จเลยพอได้ได้ว่าสัดส่วนสัดส่วนเราได้อะไรปุ๊บตบเลยได้แล้วเผลอๆวางตัวไว้ก่อนแล้ว
ไอ้ มัน มันก็แบบนั้นแหละ
เขารู้แล้ว
ด้วยเออแต่ของก้าวไกลเนี่ยมันมันต้องมีกระบวนการการ
ตัวเขามาก่อน
วัฒนธรรม
ถกถกเถียงก่อนถกเถียง
เออ
เราเรียกว่าก้าวไกลว่าทำนักกิจกรรม
ก่อน
เออ
มันต้องเถียงกัน
ต้องมีอีเวนต์ก่อน
เออต้องต้องด่ากันก่อนสักทีหนึ่งต้องเถียงกันก่อนสักทีหนึ่งถึงจะได้ก็จะซับ
เออ
เออ
ซ้อนกว่าพรรคอื่นนิดหน่อย
ใช่ ครับ
นะฮะอ่ะโอเคนี่เรื่องกรรมาธิการ
ครับอ่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ